สวัสดีนะครับนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมา test รถมินินะครับ ใส่ล้อ KONIG แท้ สิบเจ็ด สี่รูร้อยนะฮะยาง RE ศูนย์ศูนย์สี่ ใส่สตรัท H-DRIVE นะครับนุ่มหนึบจัดทรงโช้คเดิมมันก็ไม่ไหวละนะฮะใส่ชุดใหม่หล่อครบทั้งคันเลยนะฮะงบไม่เกินแสนนะครับได้ล้อแท้ขอบสิบเอ็ดยางใหม่สี่เส้นคุณภาพรวมถึงโช๊คสตรัทสี่ต้นเลยใช้ยาวๆเลยนะครับ ก็ตะกี้เราใส่ test วัดวัดความสูงให้เรียบร้อยนะครับตามลูกค้าต้องการนะฮะให้พอดีดีใกล้เคียงเดิมนะครับรวมถึงปรับแข็งอ่อนนะฮะนุ่มหนึบนะครับก็อันนี้มา test ที่รอบรอบที่สองแล้วนะรอบแรกก็มีการปรับเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับให้มัน feel balance กันระหว่างหน้าหลังนะครับ จะซิ่งก็ซิ่งไปเลยนะฮะจะนุ่มก็นุ่มไปเลยนะครับปรับได้นะฮะ ก็ ก่อนส่งงานนะครับจัดการให้เรียบร้อย นะครับอย่างมินิคันนี้เนี่ยก็เป็น R ห้าสิบหก นะครับ ใส่ H-DRIVE ตรงรุ่นเลยนะฮะราคา สามหมื่น ปลายๆเท่านั้นเองนะครับปรับสูงต่ำได้แข็งอ่อนได้นะครับรวมถึงสไลด์กระบอกประกันสองปีใส่เซ็ตตั้งศูนย์หลังการขายดูแลยาวๆเลยนะครับรถยุโรปนะฮะเบนซ์ บี เอ็ม รถเล็กรถเก๋งซีวิค เอาผ่านรถตู้อะไรมีหมดเลยนะครับลูกค้าอยากได้ไหนสอบถามได้นะฮะ ใส่เซ็ต test นะครับ ใช้ยาวๆเลยนะฮะก็ก่อนส่งงานลูกค้า มีวิ่งก็ นะครับเก้าสิบกว่านะครับนิ่งๆเลยนะฮะ โชคเดิมแบบไม่ไหวละถึงอายุมันนะครับเปลี่ยนหน่อยก็ขับขี่ได้มั่นใจปลอดภัยขึ้นเยอะเลยนะครับ H-DRIVE เนี่ยข้อดีของเขาคือ ราคากลางๆนะครับแพงกว่านี้ก็มีถูกกว่านี้ก็มีแต่ H-DRIVE เป็นแบรนด์ที่แบบราคาจับต้องได้นะครับงบ สามหมื่น กว่าบาทแวะมานะฮะผมกฤษยินดีดูแลทุกท่านนะครับ ไปก่อนครับสวัสดีครับ